สวัสดีครับ ผม จะมาเที่ยวที่ท่างอยครับ มาเที่ยวดูบอลลูนครับผม เดี๋ยวเราไปดูบอลลูนกันเลยครับเชิญครับผม อันนี้ขอร่มชูชีพกันบินไปแล้ว อากาศโคตรเย็น วันนี้เป็นเวลา 6:12 รถติดเลย ตอนนี้ที่จอดเยอะมากเลยทุกคน แล้วผมจะเดินออกทางไหนเนี่ย ผมจะเดินออกทางไหนเนี่ย ออกไม่ได้มั้งกูขี้เกียจข้ามเนี่ย เกียจข้าม ข้ามเขาไม่ได้ เรามาเที่ยวเดินเที่ยวกันดีกว่าไปดูกันไปเนี่ยที่จอดรถกันเยอะไอ้เหี้ยมาเที่ยวกันเยอะช่วงนี้วันสุดท้ายด้วย มีร่มชูชีพอยู่นี่ด้วย รู้สึกว่ามีหมอกด้วยเพราะเพิ่งหยุดตกไปไม่กี่เนี่ย เรามาเดินเที่ยวกันของกิน ครับผม ก็ มาเที่ยวกันได้นะครับที่ท่างอย ใครไม่มาเที่ยวก็ มาได้นะ มีวันสุดท้ายแล้ว รู้สึกว่าภาพกระตุก ขอปิดไวไฟก่อนนะ ภาพกระตุกมากเลยครับทุกคน ที่เที่ยวเยอะครับผม อันนี้ส่งของเล่นของเด็กน้อยนะครับ อันนี้ระบายสีครับผม เหมือนงาน ลงคอเลย ผมมาคนเดียวนะผมไม่ได้มากับใครหรอก
ครับ สวัสดีครับ
ถ่ายตอรี่
พบกับเพลงต่อไปนะครับของไทยทศมิตรครับทนได้ทุกทีครับ
เพลงอะไร
เจ็บและช้ำมากี่ครั้ง ผ่านและพังมากี่หน หากเจอเป็นเธออีกสักคน
ไปเดี๋ยวผมดูคนอื่นกันต่อ
มันก็คง ไม่เห็นมันตายสักที หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุกที ใจมันแข็งและพอจะรับคราวนี้ฉันคง ไม่ตาย
มดกัด รู้สึกภาพผมเบลอร์มากเนาะ
กูจะพังใจไหม ไม่แย่คนอื่นใช่ไหมสักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลัง เราวันจะเสียใจ รู้ว่าใครเป็นใคร รู้ฉันคงไม่กล้า
ไปเดี๋ยวผมไปดูของกินดีกว่า
ไม่หวังให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไร ขอให้มองดี ชีวิตของคนมีค่าอย่างน้อยทุกคนยังคงต้องศึกษากันไป มีใครอยากโดนหนึ่งแก
ดูของกินดีกว่าเนาะไป
มีใครอยากเจอนิสัยแย่ๆของคนที่ยิ่งใหญ่ มีใครอยากเจ็บประจำมีใครอยากถูกบังคับตามใจ เอากันอย่างนี้ใช่ไหม การเป็นใหญ่ใช่ไหมโดนลงอยู่ที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใช่ไหม ไม่แก้คนอื่นใช่ไหม วันหนึ่งเหอะไอ้ผู้บ้าพลัง ระวังจะเสียใจ
นี่โซนของกินครับผม ตรงนี้เป็นกลางเวทีนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันดีกว่า วงล็อกวงล็อก เอาอะไรอะว่าวเหรอ ไม่ใช่ว่าวมาวะ ของกินเพียบแพบเลยเพียบแพบอะเพียบเลย ของกินเยอะเพียบเลยครับ
เอากันอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นไฟด้วย
การเป็นใหญ่ใช่ไหมโดนโดนจิตที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใช่ไหมไม่แก้คนอื่นใช่ไหม
ทุกคนตัวอะไร
ไอ้พวกบ้าพลัง
ตัวอะไรวะน่ะไม่รู้
เล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม
มันเป็นก็อดซิลล่าเลย
ใช่ไหมโดนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟัง
มันเป็นก็อดซิลล่าก็ได้นะ
ไม่กลัวจะพังใช่ไหม
เนี่ยครับเทศกาลกินไฟกระมองครับผม
วางตัวให้ดี สักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลัง ระวังจะเสียใจ ขอบคุณครับและต่อไปสำหรับเพลงของนักร้องที่สวยที่สุดของเรานะครับ
ไม่เจอบอลลูนนะครับทุกคนผมไม่รู้บอลลูนจะเจออยู่ไหนวะผมหาไม่เจอหรอกครับ ผมหาบอลลูนไม่เจอ
เพลงต่อไป
รู้สึกว่าล่มไปได้อะ กลางคืนแล้วไม่ยอมหยุดจริงๆเลยอะ
คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอยแล้วแหละ
เรื่องอะไรวะมันขึ้นไปดู
มันคงจะเกินเยียวยาเธอจะหนีไป เดี๋ยวโปรดอย่าทำร้ายกันเลย ขอบคุณค่ะ
เอาไปว่าดูคอนเสิร์ตแค่นี้พอละเดี๋ยวไปหาดูของกินก่อนเนาะไป
จบไปแล้วสำหรับ
หาของกินกัน
วงของเราวันนี้นะคะ ก็ พวกเราวง The Bounty Man ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปเดี๋ยวไป ตรงนี้เป็นของกินนะครับตรงนี้
โอ้โห นี่นะครับแม่ก็ถือว่า
ตรงนี้ก็เป็นโซนของกินเหมือนกัน
น้องๆนะครับ ก็ นี่เลยครับว่าน้องๆได้ขึ้นมาเล่นในรอบนี้ก็มีแถมให้ก็สองเพลง
โอเคเนาะ
อ่ะนี่มันอาจจะเป็นช่วงที่ว่าน้องๆเพิ่ง
ไปเดี๋ยวไปกลับไปดูคนนู้นก่อนต่อ
นะครับบางคนก็เพิ่งกลับมาจากรอดอด้วยอะไรด้วยนะครับในการเวลาซ้อมอาจจะ
ตอนนี้ผมกลับมาบ้านแล้วนะครับ นี้ก็ผมกลับมาจากท่างอยมานะครับ ก็ ไปเที่ยวบอลลูนแต่ผมไม่เจอบอลลูนเจอคอนเสิร์ตแทน เนาะ อ่ะ ใครอยากไปเที่ยวไหนให้ผมไปเที่ยวไหนดี ก็เม้นด้วยนะครับ ไปก่อนละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย